ผมปอยฝ้าย มาลัยพร
ผมพิเชษฐ์ พิณพิฆาตครับผม
โอ้โห คักคักวิดีโอตัวนี้ครับพี่น้องครับ
ครับผม
โอ้ยตั้งใจ คัก
ตั้งใจว่าสิพากันมาใส่เบ็ดต่อ
ว่าสิมาให้พี่น้องพามาลุ้นซอยกัน
เออ
ว่าปลาสิกินเงี้ยบ่
ครับผม
มาใส่เบ็ดอยู่กับข้อง12
ครับผม
เนาะ
แมนครับผม กะสถานที่กะตั้งเห็นนี่แหละครับผมทรัพยากรก็มีคนยามไปล่วงหน้าแล้วล่ะ
ครับ ครับมาเลยปะ
ไปเลยครับผม
พี่น้องครับยันบ่ท่านหาเห็นช็อตเด็ด
ไปแล้วครับ
หาเด้อ
ที่ได้บ่ได้ครับ
เมื่อ
งวดนี้แหละครับ
หวังว่าสิบ่ได้ยินเสียงอันมือกล้องดังว่า ไปยางนะครับ
ต้องถอดเกือบยางครับมันจังยางถนัดครับ
โอ้
ร้องเพลงกล่อมปลาขึ้นแน่ แฟนเพลงถ้าบอก
เพลงหยังร้องเพลงของป่าเนี่ยว่าจัง
<laughs>
เพลงหยังล่ะ
นางตัวยังก่อน ไตกูกระโดนนางไอ้โหนกันกูสองหาสาย ไอ้ เยี่ยม
ได้แล้วนี่ เออโอเค
ตาเนี่ย เชิญครับพี่น้องครับ
ครับผม
อัน
เอาไปแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
เหลือแต่ขั้น
เดี๋ยวตาขั้นครับ
โอ้ยเพื่อนเขายาม
ขาด
ไม
เอาตา
่
ขาดบ่
จำเลย
มีได้นี่
ว้ายพี่น้องครับ
มายามซาขาดเลย
เขายาม
มายามซ่าขาดเลยพี่น้อง
ข้าจะลองเพลงครับ แม่นครับ พอแล้วบ่
เราเพิ่งเป็นสิ่งนี้
หลายคนละไปเรื่อยๆ
พี่
โอ้ย
เอ
เสียง้บ่ต้องห่วงครับตั้งแม่มันนี่เกือบขาดแล้วครับพี่น้องครับ
ย ออกแล้วว่าให้ตอน
โอ้ย โอ้ย มามือกล้อง น้องสาวครับได้ใจไว้มือ โอ้
มันเป็นยังไงครับ ตอนไว้
อืม <laughs>
ผาก
เออ
อย่าลืมผากเดี๋ยวมันสิเหี่ยว
จนเบ็ดขาดครับผม
พี่น้องเอ้ยเบ็ดจนขาด
จนเบ็ดขาดครับ
ยามบ่ทัน
ยามไม่ทันครับสัตว์ราคาผ้ากัน
คาตาฟอยหลาย
เปลี่ยนหัวเหรียญไหลก็ส่งพระครู่อยู่ครับบางหัน
นี่ตัวใหญ่อยู่อ่ะมันสิดิมันกระโดดมันสิดิ้นนะ
อืม อืม
พระครู่บอกว่าเขตอภัยทานห้าม อันใส่เบ็ด
<laughs>
ก็เลยบอกว่าอันก็เลยพระครู่เขียนป้ายปิดไว้
ว่า
เขตอภัยทานห้ามใส่เบ็ด
แต่ละคนหนึ่งยามบ่นั่น ยามตะปาอย่างเดียวบ่เดี๋ยวเสียผู้เห็น
ยามไปแล้วนี่ ไม่ได้ลงบ่
โอ้นี่เด้
เนี่ยนะพี่
โอ้ปะตองปะตอง
มามา
กล้อง
ถืออันนี้น้ำเย็นอันนึงดี
เออ
โอ้
ใช่ละใช่ละ
ไหนล่ะ
เดี๋ยวนะไอ้
ไอแพดตก
โอ้
อ้าวตองคุณตองครับผ้ม
เอ ยได้แล้วครับผม
คุณ
เด็กคุณ
ปลาตอง
ตองคุณ
ตอง
ครับผม
นี่แหละครับมัน
ตองคุณตองอ้าวโอ้เบ็ดจะหนักขนาดนี้โอ้
มันอยากหกแน่พี่น้องครับปลาตองคร
ย เบ็ด
ับ
นี่ตนเบ็ด
เกิดบ้างไปก็ได้ดอก
เอาเกือบน้ำติบครับผม
ปลาตอง3ตัวครับนี่ครับ
ตองยังครับ ผมแม่นโอ้ยอันนี้ปลาตองมาครับนี่
เออ
ผมแม่นครับนี่
ตองเอ็ดหรือว่าตองสอง
ตองน้อยตองน้อยตองสองนี่ละ
ตอง น้อยตองสอง
เออ
ตองสองครับ
อืม
นี่เลยครับพี่น้องโพดโพ่ครับโพดโพ่บักโม่บักนัดครับเนี่ยโอ้
อืม โอ้ย
ย
เออ
โอ้ทวนแล้วล่ะ
เอาใส่
ได้ไอ้เฮาก็ยิ้มออก
ทวนแล้วล่ะเอ้า
โอ
เหียอยู่ไหนนี่เหีย
้ บางหันเนาะ
เสียดายว่ะขาดเบ็ด
ข้าพระอาจารย์เพิ่นหน่อยนึง
เสียดายเป็นตะตัวใหญ่
พาลงไปเบิ่งครับ
ไอ้ฝ่ายบนลงน้ำ
บังไหนบังไหน
ลงในน้ำชั่วเลย
บังไหนบังไหน
<laughs>
ของมันหมานนี่แหละ
โอ้นี่ครับ
พี่น้องเลย
ครับผม
มันมาเลย
มองมันหมานครับ
เจ๊ก
ยังไงนะ
ขอเงี้ยครับผม
6 นาที
ฮันเดสตัวนึงน่ะ
เจ็ดหกและเจ็ดกันเลย
ฮันน่ะ
ไหนล่ะจะเฝ้า
ฮันน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะเฝ้า
โอ้ยปลาตองกัน
มันใส่เบ็ดกันเลย
นี่อีก
ก็ยังก็ใส่เบียดติดกันสิ
เอามัน
โอ
เอาไป
หมาน
้ย
ลงไปเบิ่งแล้วลูก
ไอ้เด็กติดกัน
นั่นน่ะตัวนึงครับพี่น้อง โอ้ยใส่เบียดจังไหน
ตอง ไปลาบแล้วเด้อปะตอง
โอ้ยบาปแล้วเหรอครับปลาตองมันมาล้ำกันครับ
ตองไปลาบแล้ว
ไหนละไอ้
โอ้ยทีเด็ด
ปลาตองลาบแล้ว
ปลาตองต้องมาสามตัวเด้
มาพี่มาพี่ปลาเนี่ยพี่น้อง
เอา
เอามาใส่ข้องครับใส่ข้องเลย
ใส่ข้องใส่ข้องทีมงานใส่ข้องมาเลยมาเลยเบียดอะไรกูไม่ช่างไม่เลย
เออ โอ้ มึงนี่มันนั่นค่ากอตะไคร่เนาะพี่น้องเนาะ
อ่อนมันขาดแต่โอ้
เอาเฮ้ย
อืม
โอ้ปลาตองครับ
นั่นป้า
ปลาตองมันต้องมี3ตัวนะครับผม
เออ
มันคือกินเลือกเสียบานนี่
เดี๋ยวอีกสักครู่ครับ
สองตัวเขาเอิ้นปลาหยังครับผม
อ๋อพี่ใส่เบียดติดกัน
อีกสักครู่
ตอนสองตอนสอง
มองนี่มันปลาหลายเลยจุ่มไว้
part
โอ้ยร้อนตาย
ครับ
แรกมันไร้สาระ
ร้อน
เหรอ
part นี้สงสัยจะไม่ได้เอาลงแล้วแหละพี่ฝ้าย
โอ้ยน้องที่เป็น
เอาไปทำเบิ้งเล่นนะเอา part นี้
เออ ปลามันหลายเนาะ
ที่เด็ดมันบ่มีเลย part นี้
อืม
เอาให้เบิ้งบรรยากาศรอบ
ใครเข้ามาดูบ้างครับผมป๊าดคือมันเท่มาสั่น
ๆฤดูหนาวกลางเต็นท์นอนชมวิวได้เลย
ครับผม
สองตองแล้วครับ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนมันค้าง
นี่ครับปลาลูกคอกครับผม
อ๋อ
นี่ครับ
ปลาลูกคอกนี่แหละ
ปลาลูกคอกครับผมเอา
ใส่หลักคนอยู่ใส่ไอ้ฝ่ายใส่คน
ใส่ตรงปลาลูกคอกนี่แหละ
หาคนกับพ่อ
คนอยู่ใส่บ่
คนมาเห็นนี่ตรงคอตะไคร่
ทั้งนี้มันมีตาตะไคร่ครับ
คนอยู่ใส่บ่อยู่จะยืนยอมนี่บ่เห็นหน้า
อยู่พี่อยู่พี่
เห็นละ
ไป
ไปเทิงขึ้นไปเทิงคนอาจารย์
ขึ้นไปแล้วบาทที่นี่
อืม